สำนักข่าวต่างประเทศ บี บี ซี รายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา อายาตอลเลาะห์อาลี คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ได้ออกแถลงการสาธารณะครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งกับอิสราเอลและสหรัฐ โดยยืนยันว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยกองทัพสหรัฐไม่ได้สร้างความเสียหายที่มีนัยสำคัญ พร้อมย้ำว่าสหรัฐไม่บรรลุผลใดๆตามที่กล่าวอ้างค่ะ ผู้นำสูงสุดอิหร่านระบุว่าการโจมตีดังกล่าวไม่สามารถหยุดยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ และการตอบโต้ของอิหร่านด้วยการยิงใส่ฐานทัพสหรัฐในกาตาร์ถือเป็นการโจมตีที่หนักหน่วง และอาจเกิดขึ้นอีกหากอิหร่านถูกรุกรานซ้ำอีกครั้ง ด้านสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยรัฐมนตรีกลาโหมพีทเฮกเซตยืนยันว่าปฏิบัติการร่วมกับอิสราเอลครั้งนี้ได้ทำลายความสามารถในการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมของอิหร่าน และเรียกภารกิจนี้ว่าประสบความสำเร็จทางยุทธศาสตร์ ขณะที่สหรัฐค่ะยังประเมินว่าโรงงานนิวเคลียร์สำคัญทั้งสามแห่งในอิหร่านได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แต่อิหร่านกลับออกมาโต้ว่าไม่มีผลกระทบต่อแผนพัฒนานิวเคลียร์ของตน พร้อมกล่าวหาว่าสหรัฐพูดเกินจริง และในวันเดียวกันค่ะรัฐสภาอิหร่านได้ผ่านกฎหมายยุติความร่วมมือกับ ไอ เอ อี เอ ซึ่งหมายความว่าอิหร่านจะไม่อนุญาตให้นักตรวจสอบนิวเคลียร์เข้าสู่โรงงานได้อีกต่อไปค่ะ จนถึงขณะนี้ค่ะมีรายงานว่าประชาชนชาวอิหร่านเสียชีวิตกว่า หกร้อย ราย จากการโจมตีทางอากาศ และแม้ว่าจะมีการหยุดยิงในปัจจุบัน แต่สถานการณ์ยังคงตึงเครียด ขณะที่ความพยายามของสหรัฐในการโน้มน้าวให้อิหร่านกลับสู่โต๊ะเจรจายังไร้ผลค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN